ดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจรอย CATซิ่งนะจ๊ะ สวัสดียามค่ำ ยามเย็นของ วันศุกร์สดใสจ้ะวันนี้แดดร้อนเปรี้ยงปร้างอยู่นะคะ ขนาดว่าตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วเนาะทุกคน 16 นาฬิกากว่าแล้ว 16 นาฬิกา 20 นาทีแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่แดดนี่โอ้ยป่านบ่าย 2ค่ะทุกคนเอ้ย ร้อนแรงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้แช่มๆกำลังทำชั่วโมงอยู่ค่ะทุกคน <coughs> แช่มๆทำชั่วโมงอยู่เนาะ เพื่อที่ว่า เตรียม เพราะว่า รถไถมันดันดินขึ้นมาให้สูงเท่าระดับนี้ไม่ได้เนาะก็เลยต้องใช้แมคโคร พอดี6 ล้อ6 ล้อของน้องอาร์มและของเซเนตนะคะ ก็มาเทเสร็จแล้วก็ใช้แมคโครค่ะ ทอยดิน แล้วก็จะทำทาง slope ทาง slope ขึ้นลงเนาะค่ะตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ให้มันเชื่อม ไปด้านหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไปดูด้านหน้านะคะเดี๋ยวสักพักก่อนเนาะดูการทำงานของน้องแช่มแช่มก่อนค่ะทุกคนจ๋าวันนี้อยู่กับน้องแช่มแช่มโอ้ย ตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เนาะ ขอบคุณในความโชคดีของตัวเองนะคะทุกคนค่ะที่มีทีมงานที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือได้ในยามที่หัวหน้าไม่ว่างเนาะก็ได้น้องมาช่วยน่ะ เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณในความโชคดีจริงๆนะคะทุกคนค่ะขอบคุณน้องด้วยขอบคุณในน้ำใจของเฮียเนตรเนาะที่ให้ น้องมาขับรถแบ็คโฮแทน หัวหน้าโจยเนาะเพราะว่าเจ้าพีท ไปธุระค่ะยังไม่กลับเนาะ หัวหน้าก็คงจะต้องเกี่ยวข้าวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่ะทุกคน ไม่น่าจะเกินนี้อีกอาทิตย์ก็คงจะได้เจอกันอย่าง เป๊ะๆ เนี่ยไงเห็นไหมคะทุกคนค่ะ ความละมุนความเสมอต้นเสมอปลายค่ะทุกคน เนี่ย สุดยอดเป๊ะ เสียอย่างเดียวทุกคนแอร์ไม่เย็น เฮียบอกแล้วค่ะเพราะว่าเจ๊พึ่งก็แจ้งเฮียไปแล้วเนาะค่ะว่าแอร์น้องแคทไม่ค่อยเย็นเนาะก็เฮียเลยบอกว่างั้นก็อดทนอีกสักนิดเนาะให้เสร็จงานตรงนี้ก่อน ส่วนหน้างานตรงนี้เนาะค่ะอีกประมาณสักวัน พรุ่งนี้1 วันก็น่าจะจบ แต่ <coughs> จะมีงานต่อค่ะแต่ก็ขอจบที่งานนี้ก่อนเนาะแล้ว งานถัดไปหรือหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคอยดูว่า เจ๊กับเฮียของไร่กิ่งทองจะให้ทำอะไรต่อเนาะทุกคนจ๋า เอาเป็นว่าเราก็ ทำที่ตรงนี้ให้ถูกตากรรมการก่อนเนาะใช้คำว่านี้เนาะให้ถูกตากรรมการก่อนเนาะถ้าถูกตากรรมการก็ จะเรียกใช้อีกครั้งก็ ซาบซึ้งเลยใช่ปะเฮ้ยจะได้ทำงานต่อเนาะแต่งานหลวงก็ยังคอยอยู่ค่ะงานขึ้นถนนก็ยังมีอันนี้บอก FC ของช่องหัวหน้าจร๊ยก่อนเพื่อนเลยนะ เพราะว่า <coughs> น่าจะอาทิตย์หน้า หัวหน้าจร๊ย ก็อาจจะเกี่ยวข้าวอาจจะ มันค่อยบางๆลงแล้วเนาะสำหรับใครที่ยังอะไรตรงไหนก็คงจะยังไม่ได้ไปเกี่ยวซะทั้งหมดหรอกค่ะเพราะว่าก็จะให้อีกเบอร์หนึ่งรถเกี่ยวเบอร์หนึ่งเกี่ยวแทน แล้วหัวหน้าก็จะต้องไปขึ้นถนน นะหัวหน้าจะต้องไปขึ้นถนนแต่วันไหน อันนี้ยังไม่ confirm เนาะเจ๊พึ่งยังไม่ขอ confirm เนาะว่าวันไหนที่แน่นอนเอาเป็นว่า ให้รู้ชัวร์ๆก่อนแต่อันนี้คือเกริ่นๆบอกนะ FC เจ๊พึ่งเกริ่นบอกนะว่า อาทิตย์หน้า มีงานขึ้นถนน ปรับเกรด เนาะเราก็จะไปเจอกันกับ รถเกรดเดอร์ รถเกรดเดอร์ที่บริษัทของเราเนาะค่ะเนาะ เห็นเฮียบอกว่าเขาก็ถามมาแล้วเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะภายในอาทิตย์หน้า ต้องได้ไปปรับเกรดถนนสักเส้นหนึ่งก่อนเนาะส่วนเจ้าน้องแมวยักษ์ก็ จอดทำแอร์ด้วยแล้วก็ล้างเป่า กรองเป่าหม้อน้ำไปประมาณเนี้ยทำความสะอาด แล้ว หัวหน้าก็จะไปปรับเกรดก่อน ปรับเกรดถนน แต่เส้นไหนยังไงเมื่อไหร่นี้ก็เดี๋ยวจะเพิ่งจะมาแจ้ง FC อีกทีเนาะทุกคนเนาะใจเย็นๆนะเดี๋ยวได้เห็นหัวหน้าจร๊ยนะอดทนอีกนี้ตอนนี้ก็ อยู่กับน้องแชมแชมไปก่อน นี่แชมแชมหนุ่มน้อยไฟแรงเหมือนกันนะคะหนุ่มน้อยไฟแรง โอ้ยใจเย็นด้วย บอกเลย เดี๋ยว เจ๊พึ่งก็อยากจะพาไปดูหน้างานของน้องแชมแชมนะแต่แดดมันร้อนมากนะ FC ฉาเนี่ย เปรี้ยงปร้างแบบสุดๆน่ะโอ้ยเหมือนบ่ายสองจริงๆอ่ะแดดน่ะ เลยบอกโอ้ยเดี๋ยวสักพักก่อนเนาะ เพราะว่า ตรงนี้เราก็ได้มาถึงตรงที่แมคโครยืนแล้วนะทุกคน ไปเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไปดูเนาะ เนี่ยถึงตรงแมคโครยืนแล้วนี่มันก็จะเหลือดินอีกประมาณตรงเนี้ยตรงที่แมคโครยืนกับด้านล่างเห็นไหมคะตรงนั้นแต่จะเป็นดินทรายสวยมากเลยนะ FC ด้านล่างตรงนั้นจะเป็นดินทรายสวยมากบอกเลยก็เจ๊บอกว่าถ้ามันเต็มตรงนี้แล้วก็เอาดินทรายไปเก็บ อ่ะคอยดูงั้น พรุ่งนี้จะมีรถงานมีงานของ6 ล้อ แต่ก็คงจะสักครึ่งวันเนาะ 6 ล้อครึ่งวันแล้วก็งานแมคโครแบ็คโฮก็อีกครึ่งวันก็จบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปจากนี้เนาะทุกคนจ๋าอันนี้แจ้ง FC ของเจ๊พึ่งเนาะ ก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นฝีมือของน้องแชมแชมเนาะเก็บงานตรงนี้เพราะหัวหน้าก็คงจะยังมาไม่ได้หรอกพรุ่งนี้น่ะพรุ่งนี้หัวหน้าต้องไปเกี่ยวข้าวเพราะว่าพรุ่งนี้มีเจ้าสำคัญที่นัดเขาไว้เฮียนัดเขาไว้เนาะ อ่ะงั้นก็มอบหมายให้เป็นหน้าที่ของน้องแชมแชมละกันฝากด้วยนะแชมแชมครับเจ๊พึ่งฝากด้วยนะ นี่ขอบคุณด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ฝากนะขอบคุณด้วยขอบคุณที่เป็นกำลัง แทนหัวหน้าได้อย่างดีเยี่ยมเจ๊พึ่งปลาบปลื้มใจมากเลยนะ และปลาบปลื้มใจอีกอย่างนะดีใจด้วยที่เราได้รู้จักกับเขา ได้รับน้ำใจจากเขาเนาะขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆคนที่ คอยช่วยเหลือคอย support ในวันที่หัวหน้าไม่อยู่เนาะทุกคนเนาะใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนเจ๊พึ่งไหมเนาะ อันนี้เราก็ จะ <coughs> จบอ่ะ
ไปบ้านกัน
โอเค
58เที่ยว
โห
58
58เจ้าได้58โอเคไปล่างก็ไปล่างสันอ่ะไปล่างก็ไปล่าง โอ้ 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 ฉันไม่อยากจะลุ้นของเธอเลย ฉันไม่อยากจะลุ้นของเธอเลย
ได้น้อยกว่าเขา
วันนี้เป็นวันที่ ปลื
รวย้
มใจ
ปลื้มใจ
ปลื้มใจมากเลยใช่ไหม
ตั้งแต่วิ่งมานี่วันนี้แหละได้เยอะสุด
เอา ก็อย่างน้อยก็มีวันที่ได้เยอะสุดไง ก่อนหน้านี้ก็เป็นวันที่ พอดีพอดี แต่วันนี้เราก็เป็นวันที่ได้เยอะสุดเพราะอะไรด้วยอยากรู้ไหมทุกคนเพราะแจ็คแจ็คไม่ได้มา แจ็คแจ็คถ้าดูคลิปนี้อุ่นได้คนละ50นะแจ็คแจ็คแล้วอีกอย่างนะเขาวิ่งกัน3คันไม่มีใครแซง
ไม่2 คันครึ่ง
อ๋อ2 คันครึ่งคันนั้นก็ มาแหน่จอดแหน่เนาะคันนั้นมาแหน่จอดแหน่เรื่องอารามงามแท้ส่วนสีแดงและก็
55 เที่ยว
ลูกสุดท้องน้องสุดท้ายของเฮียเนตรวิ่งกัน2คันก็สมบุกสมบันสิคะจัดหนักจัดเต็มเปิดโอกาสใกล้ๆแบบนี้ค่ะนี่แหละสมชื่อแล้วงานปากบ่อจ้า แล้วนี่สาวน้อยผู้ให้กำลังใจเจ๊พึ่ง เอาให้ฝากช่องได้เลย
อย่าลืมกดติดตามน้องมิงดัมซิ่งด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ฝาก FC ของเจ๊พึ่งและหัวหน้าจรแคสซี่นะคะกดติดตามให้น้องด้วยนี่สุดสวยของเจ๊พึ่งจ้าสาวน้อย100 ล้านอ้าว เฮ้ยสาวน้อย100 ล้าน เฮ้ย100 ล้าน
ต้องตกใจค่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวนี่ โอเค ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจให้คอมเมนต์เจ๊พึ่งนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของงานนี้จนใกล้จะประสบความสำเร็จ เกือบจะ100%ดีแล้วก็เจ๊พึ่งขอขอบคุณมากๆ เนาะ กำลังใจทุกๆกำลังใจที่ได้มาเนาะเจ๊พึ่ง ได้รับแล้วมีความสุขมาก และก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ จะให้คุ้มค่ากับที่ FC เข้ามาชมและให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลย รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ